สวัสดีค่ะพี่พีๆเพื่อนๆนี่ตาเตรียมดินปลูกไว้ปลูกผักปีหน้านะคะอดอกไม้สวยค่ะทุกคนสีสวยมากมาบ้านตานะคะวันนี้นี่ปูเซื้อก็ออกหลายดอกทางโน้นก็คนทําบ้านนะคะทําหลังคาไปค่ะมาดูทิกว่า เยอะขนาดไหนพี่ไทยก้าเลอะเราก็จะได้มาเก็บผักนะคะคทุกคน,นอนโ,นโอ้แดงเยอะแล้วค่ะทุกคนพิกดูค่ะมะเขือได้มะเขือเทศงวดน,นี้ดกแดงเต็มต้นเลยเบิงบเบ้งมะเขือบมเบิ้งมะเขือบอกว่า ตาก้าเก็บมะเขือเทศไปให้น้องสาวทอนีลินใช่ไหมน่าติดอยู่อ้แย่ดูคันก๊อดโป๊กเด่นโอเคการชักพูชที่คันมั็นก๊อดชาร์จเนะอุออตาก,ก้าเอาตาก,ก้าใส่ตาก,ก้าใส่ <Yeah. S 2> ใส่ตะกร้านี้อ่ะไปไปเก็บเอาตะกร้าตั้งไว้นี่ก็ได้หนูเข้าไปก่อนหนูเข้าไปก่อน yeah. อะต,ตะกร้าคำอินเยอะเอ้าตั้งตากตั้งหนูก็เก็บสมเมโตใส่เอ้ยตั้งตรงนี้ก็ได้เก็บล็อกอ่าย่าอะไรก็ดูคันก็บอก เด็กเด็กอย่า yeah. อ่นนอ,อนนื้ออุ่นนะเด็กบ,บ้านดดเด็กเด็กบ้านแมนอุ่นอ่นอนเลชเชมิชอินอีคัวพริพกอู้หู้สิพีว่วะใหญ่มากแดงอีกแล้วอย่าตัวโป๊กเ yeah. กอร์ชมเมโซเฟอร์ อย่า <Yeah. S 2> ติปีเฮือมันเอกชาเอะวางค่อยๆเดี๋ยวมันแตกว oh. างค่อยๆอย่า yeah. อย่าห้ามเฟี้ยงสิติปาเล็กก็เพ้นเดี๋ยวมันจะแตกดอกมากค่ะทุกคนอ้ดูดมางวดที่แล้วก็กเอ่อเขียวเต็มไปหมด แตงคะ่ะทุกคนแตงยังมีใหญ่อยู่แม่มาเต้นเชี่ยวทุกคนเอกโนเด่นทุกคนเอกโนติดเอาพีวะอยู่ตรงนั้นแหละย่าตัดพีวะห้อยห้อยแฟตอีพีว่าแคนดูโนเด่นเอาเอาจับข้างล่างเออ

โอปัซีนนี่อังนี้อังนี้โอ้โหลูกใหญ่มากทุกคนดูค่ะอืม ah าเห <the S 1> ็นยากตัดให้โอ้ยหัวหัวโอปัสซีนโอปัสซีนเอ๋อดิออสตน Bare høj, den der går på den anden side. Bare høj, den der Stor der. Ja, det er et stort der. Åh, yeah, oh, det de er rigtig stort. Jeg puster. Ja. Yeah. Jeg putter. Er du puster? Nej, jeg, sætter jeg, jeg, jeg Okay, bare høj den. Yeah, yeah. Yeah. Ja, ja. Ja. Det er, ja, de er lidt hårdt. Hvad er det? Nej, det er en Nej, det er ikke Det er ikke morgen. Det er ikke morgen. Det er ikke morgen. Så er mange farver. Ja, det er det mange farver, ja, de farver se. Åh, oh, når det kommer her, det er rigtig grønt, det der. Det kommer mange, der, hvad hedder det, og oh. mange. Det, har, mange blomster, det der. Ja. kan blokke Blok hvad? Dem, Hvorfor? Bare de lige smidt det ud på os, altså. Ja. Men det ikke vi Du har. kan blokke Ja, vi skal nå mm. et fordi vi har ikke mere chili derhjemme. ikke mere gurk? Hvad? Ej, ah, men jeg, jeg skal også have den kasse den der skal have smidt ud på et tidspunkt. Jeg har bare ikke haft det. Det er gurk, det har kun små. Hvad? Hvad? Hvor er små? Hvad den der? Ja. Hvad med den der?

kịp một lời nhá ào nê đừng con ào nê con đừng gì đừng ok đừng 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 Hvad med den der? Hvad? Hvad med den he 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 der? Helt dernede. Det er også der. Der. med den der? Det er først. Tag den først. Hvad? Døden. Hvad den derovre? Ja, det kan den godt. เก็บพริกค่ะเก็บพริกกหลานมาบ้านตามาบ้านตาวันนี้ก็จะมาเก็บพี่เก็บเออไอนี้ค่ะมะเขือเทศแล้วก็มะเขือค่ะมะเขือก็ได้หลายลูกพี่ไทกกะชาเดนพี่ไทกกาชาเดนมะเขือกูปุ่นซีนซีเนี่ยดึง Næ, luk nede du. Oh my god. Nej, den der det grøn skal, det er ikke måneder nu. Det er nej, Det er også grøn. Det er ikke måneder nu. Angi pik. Luk den เอาเอาลูกเขียวด้วยตั้งแกติสูใช่แก,แก,แก,แกแาราแแคาทุกคนแ,กแล้วก็หนาวแล้วแกก้แย่ๆวีสแกนแฮร์ออสเนย์แย่ Ja. Det er også den der. Det er også brød. hvem Hvad hvem hvem med hvem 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 เด็ดวิ่งมันเด็ดวิ่งมั่นไเด็กกอเด็ดเดขอบคุณนะคะพี่ๆเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะแล้วเวนเดอร์เวนเดอร์ะชื่อคุณตีแอร์เอ็กไพร์อะมาเขือลูกใหญ่มากค่ะทุกคนข้าน้องโน่นค่ะ มองเห็นไหมคะนู่นอะอูนฟอร์ดอะที่แอบไปดิสตัวเย Thank you to everyone for watching ขอบคุณมากมากนะคะเพื่อนเพื่อนเกือดูวเอ็กเซียชักชักวอ์ซัมสวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ